สนับสนุนโดย True Move แต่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  แต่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 คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเราจะพาสองหนุ่มเนี่ยทั้งกินทั้งเที่ยวเพื่อที่อุ้มเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในแก๊งเดียวกับเขาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอุ้มก็ได้มาถึงสวนสยามเรียบร้อยแล้วซึ่งขอบอกว่าที่เที่ยวแห่งนี้เนี่ยนะคะหนุ่มดิวเดอะสตาร์ห้าไม่เคยมามาก่อนครั้งนี้คือครั้งแรกที่หนุ่มดิวจะได้มาเที่ยว แน่นอนนะเหตุผลง่ายๆแค่นี้ดิวต้องรับอุ้มเข้าแก๊งแน่นอนแต่อยากจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยการเล่นเครื่องเล่นครั้งแรกในชีวิตที่สวนสยามของดิวจะว้าวขนาดไหนเนี่ยเราไปสนุกกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ขอความรู้สึกก่อนเล่นหน่อยครับ
ผมเคยเล่นแล้วผมก็เลยเฉยๆเพราะว่าความรู้สึกมันเหมือนนั่งรถเร็วๆ
อ๋อพี่รุจความรู้สึกก่อนเล่นนี่พี่รุจเคยเล่นไหม
เฉย
เฉยๆใช่ป่ะ สู้ พวกเราสู้
ผม ผมแสบหูแล้วแบบไปอยู่ตรงนี้
นั่นคือสวนน้ำมีสไลเดอร์ด้วย
โน่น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 
เหรอ
อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าสองคนนี้ไปเล่นกับเขานะเขาจะใส่ชุดว่ายน้ำให้ดูเอาไหมเอาเหรอ
ไม่เหยียบที่นั่นอีกเลยครับมันน่ากลัวมาก
วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าเครื่องเล่น
ครับ
Vortex
ใช่แล้วครับ
ครับเพราะว่าอันนี้เสียวสุด
จริงเหรอพี่
ถูกต้อง
ใช่
รุจพร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมที่จะไม่เล่น
สู้ไหม
ไม่สู้ครับ
พี่ดิวสู้ไหม
ครับเต็มที่ครับ
โอ้ยพี่ดิวเต็มที่อ่ะ
เฮ้ย จะสู้ทุกอันเลยเหรอวะ
เออพี่ดิวแมนมากอ่ะส่วนพี่อุ้มเหรอ
พี่โอมสู้
พี่อุ้มมาสู้แต่พี่อุ้มอยากจะดูก่อนว่าเออยกให้พี่ดิวมาเป็นศิษย์
ศึกษา
มัน
พี่ไง
เป็นกรณีศึกษาใช่ไหม
ตื่นเต้นยังไง
เออเออจะได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาขึ้นไปมันจะต้องกรี๊ดตรงไหนเอ๊ะโค้งไหนเวิ้งไหนยังไง
อ่างั้นงั้นรอบรอบ รอบต่อไปเล่นเลยนะรอบต่อไปเล่นแน่นอนสัญญาเกี่ยวก้อยไว้
เล่นสัญญาสัญญาจริง
โอเคสัญญาแล้วนะครับผม
เพราะฉะนั้นรอบนี้เดี๋ยวดูพี่ดิวเล่นก่อนพี่รุจเดี๋ยวเรามาเชียร์กันนะ ตบมือให้กับฮีโร่ของเราเย้
สุดยอดมาก
Yeah.
พี่ดิวเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นแล้ว
สนุกดีครับผมอยากนั่งอีกรอบเพราะว่าเหมือนนั่งรถเร็ว
แต่ผมได้ยินว่าจะมีคนเล่นกับเราใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ไอ้รอบต่อไปบอกว่าจะมีจะมีคนบอกว่ารอบต่อไปจะขึ้นไปเล่นด้วย
พี่รู้ใช่ปะ
ใช่พี่อุ้มไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ผม
ใช่ครับตอนนี้ถึงคิวพี่อุ้มแล้วพี่อุ้มพี่อุ้มไม่พี่อุ้ม
ไปนู่นแล้ว
เออน่าเล่นนะสู้ไหมพี่สู้ไหม
ฮะ
โอ้พี่
พี่รู้สู้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
เอาเลยเต็มที่เลย
เอาไม่ทันแล้วพี่ ไม่ทันแล้วพี่เมื่อกี้พี่รับปากผมมาแล้วนะครับพี่จะเข้ามาได้นะ
ชีวิตของคนสู้ชีวิตมันต้องสู้
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ ขออีกรอบได้ไหมครับ
หลายคนวาดฝันแล้วไม่
เย้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดรอบนี้คือ
เครื่องเล่นนี้นะคะพี่รุจได้ออกตัวแล้วว่าพี่รุจจะเล่น
ขอไม่เล่นครับ
ทำไมอะคะ
ยอม ยอม ผมจะอยู่ข้างล่างคอยเป็นกำลังใจให้นะครับใช่
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะวัดใจกันนะคะเพราะว่าอุ้มต้องการที่จะพิสูจน์ว่าอุ้มอยู่แก๊งนี้ได้ด้วยการเล่นเครื่องเล่นนี้กับพี่ดิวค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอดู
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
พร้อมดิวพร้อมไหม
ครับ
เลย
ว้าว
เขาไม่ได้ acting เขาเป็นอย่างนี้จริงๆ
จริงๆก็สั่นเหมือนกันนะเนี่ย ขอยาดมหน่อยครับ
เฮ้ยมันไม่มีแรงแกะแล้วอะ
จริงเหรอ
จริง เฮ้ยเราไปเล่นล็อกโกงกัน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยไปเล่นด้วยกัน เฮ้ยพี่อุตส่าห์อยากจะเล่นนุ้ยไปเร็วเร็วเร็ว
ผมกลัวน้ำ
ไปแล้ว
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะร็อกเกอร์หนุ่มร็อกเกอร์หนุ่ม ได้มีโอกาสมาเนี่ยนะพี่อุ้มนะ
ครับ
ทั้งเปียกทั้งเสียวทั้งจะเป็นลมทุกสิ่งทุกอันแล้วยอมรับพี่อุ้มเข้าแก๊งหรือยัง
โอเคพี่ได้แต่ว่าแต่จริงจริงๆแล้วไม่รับดีกว่าเราอยากเป็นเพื่อนกันเลย
เอ้า
ผมว่าเราเป็นอะไรใกล้ชิดกว่านั้นดีกว่าพี่อยากใกล้ชิดกว่านั้นใกล้ชิดไปเลยเราใกล้ชิดกันไปเลยดีกว่าพี่เป็นแม่ผมเองพี่เป็นแม่ผมเอง
คือ
อายุอายุเขามากไปหรือเปล่า
ด้วย ด้วยหน้าพี่ที่เทียบเคียงแม่ดิวหรือว่าอะไรหรือที่
ด้วยความอบอุ่นที่พี่มี
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าคนที่จะเข้ามาในแก๊งเราได้เนี่ยมันยากแต่ว่าเราเห็นแก่ความอดทน
อ๋อ
ได้เออ
นะครับเราก็เลยเลื่อนบรรดาบรรดาศักดิ์ให้
ได้ครับ
นะครับจากเอามาจากจากเพื่อนเป็น
ว่าที่ชาวแก๊งนะ
จากจากชาวแก๊งเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นพี่สาวที่สุดสวยแล้วกัน
เอ้
เออ
ยพูดดีพูดดีสรุปว่าเราเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแล้วนะโอเคไหม
ครับได้ครับได้ครับ
เออโอเค ไหนๆนะคะก็ได้มีโอกาสมาอยู่กับน้องๆร่วมสาบานของอุ้มทั้งสองคนแล้วนะคะขอฝากผลงานของน้องทั้งสองคนเอาไว้ในอ้อมใจด้วยเริ่มจากพี่ดิวก่อนอัลบั้ม
ครับ
ครับผมตอนนี้อัลบั้มเดียวเดอะสตาร์เพลงรักจากดวงดาวครับ
ครับ
อ่า
มีเพลงเพราะๆเพียบรับรองว่าไม่ผิดหวัง
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกวันเสาร์ในเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงทางช่อง X Channel ครับรายการ Star Club ด้วยครับ
พี่รุจครับ
ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มเดี่ยวอยู่นะครับคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังกันนะครับ
อ่ะยังไงก็ฝากผลงานของทั้งคู่เอาไว้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ผลงานของอุ้มคุณผู้ชมก็ต้องติดตามชมไว้ในอ้อมใจด้วยเหมือนกันนะกับรายการอะไร
ไล
ว้าวดารากลับมาพบกับรายการว้าวดาราได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ